วันหยุดเราก็มายังทำงาน
อุ๊ยเห็นคนไปเที่ยวค่ะเสาร์อาทิตย์
<laughs>
<laughs> ไปกันแบบสองคนสามีภรรยาโอ้โหมีความสุขนะคะนี่
หมายถึง
หมายถึงคุณเจกป่ะคะ
<laughs> ครับ
<laughs> ส่งลูกไปอยู่กับตายายใช่ไหม
โอ้โห นี่รู้จริงนะฮะเนี่ย
นี่ก็แอบไปส่อง Facebook เข้ามา
ครับ ทีนี้พอพูดถึงเที่ยวเดี๋ยววันนี้มีประเด็นด้วย กรณีที่หลายคนติดตามกันอยู่
ค่ะ
หมอสองครับ
นายแพทย์นพรัตน์รัตนวราหะนะคะหมอศัลยกรรมชื่อดังแล้วก็เป็นเจ้าของเพจหมอสองท่องโลกก็ไปเที่ยว9 ประเทศใน 3 สัปดาห์ตั้งแต่ 12 กันยาถึง 3 ตุลาคมจู่ๆเนี่ยหมอสองก็เงียบหายไปจากโซเชียลนะคะ
ครับ
วันเสาร์ได้มั้งนะคะที่มีการโพสต์ตามหาโดยหญิงแย้ล่าสุดผู้ใกล้ชิดของคุณหมอสองเนี่ยได้โพสต์แล้วนะคะยืนยันบอกว่าหมอสองถูกลักพาตัวและถูกจับกุมไปจริงตอนนี้หมอสองปลอดภัยแล้วนะคะและบินออกจากประเทศนั้นแล้วอยู่กับทางการไทยในที่ที่ปลอดภัย